สวัสดีครับ ผมนูนุชิตจาก KinKaew9shop วันนี้จะมารีวิว Hw67 mini Smartwatch ไซส์มินิสำหรับคนข้อมือเล็กครับผม ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ KinKaew9shop นะครับ วันนี้ผมจะนำ Hw67 mini นะครับหรือว่าที่เป็นโมเดลของ Hw67 เนี่ยที่เป็นไซส์เล็กขนาด 41 มิลลิเมตรมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ภายในกล่องนอกเนี่ยของเจ้าตัว Hw67 mini เนี่ยคือจะเป็นกล่องเล็กๆนะครับ ก็คือจะกล่องจะเล็กลงมาจาก Hw67 สักนิดนึงนะครับ ตัวเรือนเนี่ยก็จะมีสีสีเหมือนกันนะครับ ก็คือสีดำสีชมพู นะครับ สีดำสีชมพู สีเงินจะเรียกว่าสีบรอนซ์ก็ได้นะครับ แต่สีบรอนซ์ตัวเนี้ยจะคนละสีกับเจ้าตัว Hw67 นะครับ แล้วก็สีดำเนี่ยจะเป็นคนละสีกันนะครับ สีดำกับสีบรอนซ์ของ HW67 Plus เนี่ยจะเป็นดำเงาๆ แล้วก็บรอนซ์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินเงินออกเป็นลักษณะของสีเงินนะครับ ของสีอลูมิเนียมนะครับ จะไม่ได้ปัดเงานะครับ ก็คือแตกต่างกันที่สีนั่นเองนะครับ และกล่องนอกนะครับ กล่องนอกของเขาก็จะเป็นสีชมพูอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี่เลยนะครับ นี่สีชมพูสวยงามนะครับ ตัวกล่องก็จะบางๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมชาร์จ wireless นะครับนี่เพื่อนๆเห็นว่าชาร์จ wireless นะครับ ก็คือเป็นตัวชาร์จไร้สายแล้วแหละ ในไซส์ขนาด 41 มิลลิเมตรนะครับ ใครที่รอตัวนี้อยู่นะครับ หมายถึงว่าตัวที่เป็นชาร์จไร้สายขนาด 41 มม.สำหรับคนข้อมือเล็กเนี่ยไม่ควรพลาดรุ่นนี้เลยครับ เรามาดูตัวเรือนกันดีกว่านะครับ คือผมเนี่ยได้แกะตัวเรือนแล้วนะครับ วันนี้ผมนำสีชมพูนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ตัวเรือนสีชมพูนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ เป็นสีชมพู pink gold นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมมองว่าตัวสีชมพูเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็น่ารักก็เลย หยิบตัวสีชมพูเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มาดูวัสดุภายนอกกันดีกว่านะครับ เจ้าตัวเรือนสีชมพูเนี่ยแน่ละนะครับ ก็คือจะมาด้วยอลูมิเนียมนะครับ ผิวที่เป็นอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าผิวจะเรียบนะครับ จอโค้งนะครับ ขอบจอโค้ง จอเนี่ยแสดงสีได้ดีมากๆ สีสันเนี่ยคมชัดขึ้นนะครับ จากรุ่น 41 รุ่นก่อนที่เป็น Hw17 เนี่ย จอเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเป็น Hw67 ตัวนี้พร้อมชาร์จไร้สายเลยนะครับ หน้าปัดที่มากับตัวเรือนเนี่ยก็จะมีให้เลือกไม่เยอะนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาสามารถอัพรูปตัวเองเนี่ยเป็นภาพหน้าจอได้ และก็สามารถเลือกหน้าปัดเนี่ยจากแอปได้มากกว่า 200 แบบนะครับ ทั้งนี้มีทั้งแบบเสียเงินแล้วก็แบบฟรีให้เพื่อนๆได้เลือกด้วยนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูนะครับ ใครที่สั่งซื้อไปแล้วกดเข้าไปเล่นที่แอป Wearfit Pro ได้นะครับ ตัวนี้แอปก็จะมีหน้าปัดให้เลือกเยอะมากๆเลยครับเราเดี๋ยวผมจะมาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกสายก็เป็นสายซิลิโคนนะครับ สายซิลิโคนปกติที่ อยู่ในสมาร์ทวอทช์รุ่นอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายนิ่มๆนะครับ เหมาะกับการใส่ออกกำลังกายเนาะ เพราะสายซิลิโคนแบบนี้จะยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็กันเหงื่อได้ดีนะครับ ข้างหลังเนี่ยตัวเรือนเนี่ยมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ นี่เซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จไร้สาย ชาร์จไร้สายเนี่ยจะไม่มีขั้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าไม่มีขั้ว ตัวเรือนเนี่ยเงางามมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือสีจริงนะครับ ที่ผมพูดไปด้วยรีวิวไปด้วย พร้อมช่องลำโพงนะครับ ปุ่ม home นะปุ่ม home กดได้จริงหมุน นะครับ แล้วก็ปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยหมุนได้จริงนะครับ หมุนก็มีฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดได้จริงด้วยนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นรูลำโพงนะครับลำโพงตัวนี้จะมี 1 รูนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ จะมีรูลำโพง 1 รูนะครับ แล้วก็สายเนี่ยเป็นซิลิโคนแบบนี้นะครับสายก็จะนิ่มๆนะครับเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ทั้งนี้นะครับหากใครลูกค้าที่สั่งซื้อจากทางร้านเนี่ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแถมสายให้ด้วยนะครับ แถมสายให้ถึง 2 เส้นเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปทักที่ Link LINE@ หรือว่า แฟนเพจได้นะครับ จะมีสายแถมให้ถึง 2 เส้นเลยครับ ทีนี้เรามาดูหน้าจอกันดีกว่านะครับ จอของเจ้าตัว Hw67 mini ตัวนี้นะครับ ขนาด 41 มิลลิเมตรนะครับ และจอด้านในเนี่ยขนาด 1.6 นิ้วนะครับ ซึ่งขยายใหญ่กว่ารุ่นเดิมนิดนึงนะครับ ตัวนี้จอเนี่ยนะครับ สีสันสดใสนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูสีนะ ผมหมุนให้ดู สีสันสดใสนี้สู้แสงไฟเนี่ยได้ดีนะครับ ตอนนี้คือผมเปิดไฟอยู่นะครับนี่ แสงไฟเนี่ยสู้ได้ดีมากๆเลยนะครับ สังเกตว่าหมุนเม็ดมะยมเนี่ยเขาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ กดไปที่เมนูนะครับ เมนูก็จะเป็นเมนูแบบใหม่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเป็นเมนูแบบนี้นะครับ มีปุ่มต่างๆ มี sleep มีอะไรเข้ามาให้เราเลือกนะครับ ทั้งนี้เมนูแบบเก่าก็มีนะครับนี่แบบ Smart Style ที่แบบทุกคนอาจจะชอบแบบนี้นะครับ มันดูเก๋ดีนะครับ ก็ยัง touch screen เนี่ยก็ยังลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ กด 2 ครั้งเปลี่ยนเมนูเหมือนเดิมนะครับ นี่ ก็จะมีเมนูแบบนี้ด้วยนะครับนี่ สไลด์เอาจะเร็วกว่า สไลด์เอาจะเร็วกว่านะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ ผมขอใช้แบบใหม่แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมฟังก์ชันเหมือนกับรุ่นพี่เลยก็เหมือนกับ Hw67 Plus เลยนะครับ เพียงแค่ขนาดเนี่ยเขาย่อส่วนลงมานะครับ หากใครดูรีวิว Hw67 Plus ไปแล้วเนี่ยก็ มันจะคล้ายๆกันมากเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพียงแค่ไซส์เขาเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ส่วนที่ต่างมาอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีแบบว่า ให้หน้าจอเนี่ยแสดงผลได้นี่นะครับ always on always on mode นะครับ ทั้งนี้เราสามารถเปิดได้จากรุ่นนี้แล้วนะครับ แต่ว่า เจ้าตัว always on mode นะครับเขาจะไม่ได้เปิดตลอดทั้งวันนะครับเขาจะเปิดประมาณสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ปิดแล้วนะครับ มี Watch Call มีล็อกหน้าจอนะครับฟังก์ชันตัวนี้เป็นพวก payment ของทาง ต่างประเทศนะครับอันนี้ประเทศไทยยังไม่มีนะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า ต่างๆตัวนี้รองรับเมนูไทยนะครับ แจ้งเตือนเป็นภาษาไทยนะครับนี่ผม กดเมนูเป็นภาษาไทยให้เพื่อนดูนะครับเมนูต่างๆก็จะกลายเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับนี่ นะกล้องไม่โฟกัส มีเมนูไทยนะครับแจ้งเตือนต่างๆเป็นภาษาไทยนะครับเนี่ยมีแจ้งเตือนต่างๆขึ้นมานะครับ มีคีย์ลัดอะไรต่างๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับตัวคีย์ลัดแอปเนี่ยนะครับเลื่อนจากซ้ายมาขวาเนี่ยหากเราใช้ฟังก์ชันไหนบ่อยนะครับเขาก็จะ จำฟังก์ชันนั้นไว้นะครับแล้วก็เอามาโชว์ให้เรานะครับนะเดี๋ยวผมเปิดที่หน้าจอหลัก นี่นะครับฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยเขาก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับที่เป็น history ล่าสุดที่เราใช้อะไรไปบ้างนะครับทีนี้ เลื่อนหน้าปัดจากล่างขึ้นบนนะครับก็จะเป็นแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับก็จะมีพวกแจ้งเตือนข้อความแอปอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับพวกไลน์อะไรต่างๆนะครับก็จะขึ้นมาตรงนี้แบบเมื่อกี้นะครับรองรับภาษาไทยนะครับ ฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยไม่ลอยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเห็นเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้ก็คือเป็นพวกสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เนี่ยมันจะไม่แสดงอยู่แล้วเนาะ นะครับ ทีนี้เลื่อนจากขวามาซ้ายก็จะเป็นวัดการเต้นของหัวใจนะครับข้อมูลคืออะไรครับข้อมูลก็คือข้อมูลการออกกำลังกายต่างๆของเรานะครับการบริโภคกิจกรรมต่างๆความถี่นี่คือนับ พวกแบบนับก้าวเดินนะครับนี่ก็จะดูได้นะครับก็จะมีระยะขั้นตอนทั้งหมดก็คือนับก้าวเดินนะครับ แล้วก็ระยะทั้งหมดที่เราเดินนะครับทีนี้ผมไม่ได้ใส่เดินเนาะอันเนี้ย วัดระยะทางได้แค่นิดเดียวเองนะครับก็คือใส่ถือไปถือมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ มีข้อมูลมี Data สภาพอากาศนะครับสภาพอากาศเนี่ยถ้าเราเชื่อมต่อกับเจ้าตัว Smart Watch เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นนะครับตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับบางคนเนี่ย เชื่อมต่อแล้วไม่ขึ้นนะครับก็ง่ายนิดเดียวครับก็คือไปเช็คที่ตัว Location Service ของมือถือนะครับแล้วก็เปิด Location Service ของเราแล้วก็แชร์ Location Service ให้แอป Wear Fit Pro เท่านี้เขาก็จะขึ้นแล้วครับ วัดออกซิเจนในเลือดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ลัดบวกได้ด้วยนะครับนี่เราอยากได้อะไรเข้ามานะครับ พวก Pressure พวก Meet อะไรต่างๆ Music อะไรต่างๆบวกเข้ามาได้สามารถควบคุมเพลงควบคุมกล้องได้จากเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้เลยครับ เรามาดูฟังก์ชันต่อมานะครับฟังก์ชันหลักๆของตัวเรือนนะครับก็จะมีพวกออกกำลังกายนะออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับก็จะมีออกกำลังกายกลางแจ้งที่เป็น วิ่งปั่นจักรยานนะครับ มีว่ายน้ำด้วยนะแต่ผมไม่แนะนำให้ใส่ว่ายน้ำนะครับตัวนี้นะครับไม่ควรใส่ว่ายน้ำเลยนะครับวิดพื้น เดินนะครับ ปีนเขาแล้วก็กีฬาอื่นๆก็จะเป็นพวกเอ็กซ์ไซส์ต่างๆนะครับหรือพวกแบดมินตันอะไรนี่ก็ใช้หมวดกีฬาพวกนี้ได้นะครับเขาก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีนับแคลอรี่นะครับนับการเต้นหัวใจให้เราด้วยนะครับถ้าเป็นการพวกการวิ่งการอะไรเงี้ยก็จะมีวัดระยะทางให้นะครับวัดการเต้นหัวใจวัดก้าวเดินอะไรต่างๆนะครับว่าเราเดินไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับเผาผลาญได้กี่แคลอรี่อะไรอย่างนี้นะครับหากใครที่ใส่ออกกำลังกายนะครับผมแนะนำว่าพอใส่ออกกำลังกายเสร็จเนี่ยจะมีเหงื่อนะครับพอมีเหงื่อเนี่ยเหงื่อเขาก็จะมีเกลือนะครับซึ่งเป็นเกลือที่เกิดจากความเค็มเนาะให้เพื่อนๆใช้เสร็จก็ทำความสะอาดเขาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ มีวัดการเต้นของหัวใจที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับวัดการเต้นหัวใจอันนี้ต้องใส่นะครับต้องใส่แล้วก็วัดนะครับแต่ว่าคือถ้าที่ผมรีวิวเนี่ยมันใส่ยากนะ คือแบบจะรีวิวให้เพื่อนดูแล้วก็วัดไปด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากนะครับ วัดการเต้นหัวใจได้นะครับวัดความดันได้วัดความดันโลหิตได้ วัด SpO2 ก็คือออกซิเจนในเลือดได้ นะครับอันนี้ก็คือจะไม่ได้แม่นยำเท่าเครื่องมือแพทย์นะครับคือแบบว่า นาฬิกาเรือนเล็กนิดเดียวนะครับไปวัดความดันคงสู้แบบเครื่องมือแพทย์ไม่ได้นี่ผมก็ ขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆไว้ตรงนี้นะครับหากใครมีโรคประจำตัวอะไรจะซื้อนาฬิกาพวกนี้ไปวัดนะครับยังไม่แนะนำเนาะไปซื้อเครื่องมือแพทย์ที่เฉพาะทางดีกว่านะครับเอาไว้ดูเล่นๆได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับที่โชว์ไปนะครับ ตรงนี้ฝึกสมาธิฝึกการหายใจนะครับเขาก็จะมีให้เราฝึกนะ ก็จะสั่นๆๆแบบนี้นะครับผมจะนานนะ <laughs> วัดการนอนนะครับวัดการนอนหากเราใส่นอนเนี่ยเขาก็จะวัดการนอนให้เราด้วยนะครับอันนี้คือเราต้องใส่นอนจริงๆนะจะมีหลับลึกหลับตื้นนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูได้นะครับว่าหลับลึกหลับตื้น Deep Sleep Light Sleep เนี่ยกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ Music ก็คือควบคุมเพลงนะครับควบคุมเพลงเนี่ยการควบคุมเพลงเราต้องเชื่อมต่อ Watch Call ก่อนนะครับหมายความว่าเราต้องเชื่อมต่อบลูทูธที่เป็นการโทรเนี่ยกับนาฬิกานะครับเราจึงจะสามารถควบคุมเพลงที่เจ้าตัวนาฬิกาได้นะครับก็สามารถเปิดเพลงให้มาดังที่ตรงนี้ได้นะครับเวลาใช้งานก็กดปิดกดเปิดกดเลื่อนเพลงใน YouTube ได้เหมือนกันนะครับมีก็คือสรุปของสัปดาห์นี้นะครับว่าเราเป็นยังไงบ้างนะครับการออกกำลังกายของเรานะครับ Weather นะครับ Weather อย่างที่ผมบอกนะครับต้องไป เชื่อมต่อกับเจ้าตัว Wear Fit Pro แล้วก็ Share Location Service มานะครับตัวนี้เขาถึงจะขึ้นเนาะ ตั้งค่านะครับตัวนี้ตั้งค่าไม่มีอะไรนะครับมีเวลาการนับถอยหลังด้วยนะครับนาฬิกานับถอยหลังเนี่ยใช้ประโยชน์ยังไงนะครับก็คือนับถอยหลังเพื่อให้เขาแจ้งเตือนนะครับอย่างเช่นเราต้องการนับถอยหลังไป1ชั่วโมงนะครับหรือว่า30นาทีนะครับเราก็สามารถมาตั้งได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขาจะนับถอยหลังให้เรานะครับถ้าเป็น00นะครับถ้าเป็น00 05 07ก็คือนับถอยหลัง7นะครับนับถอยหลัง5นาที7วินาทีอย่างเงี้ยนะครับพอกดไปเขาก็จะนับถอยหลังให้เรานะครับนี่นับถอยหลังไปเรื่อยพอถึงเวลานะครับเขาก็จะสั่นนะครับสั่นให้เรามารู้ตัวนะครับตรงนี้ การโทรนะครับการโทรเนี่ยเราต้องเชื่อม Watch Call ก่อนนะครับเราจึงสามารถเชื่อมการโทรได้นะครับเดี๋ยวผมจะ insert วิดีโอการโทรให้เพื่อนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากล้องนะครับกล้องเนี่ยก็เวลาที่เราเชื่อมแอป Wear Fit Pro เนี่ยแล้วก็เปิดโหมดกล้องนะครับเราสามารถ ถ่ายภาพจากเจ้าตัว Smartwatch ตัวนี้ได้นะครับเขย่าเขย่าเดี๋ยวเขาก็จะถ่ายภาพให้เรา วัดความดันนะครับ อันนี้คือสถิติความดันนะครับ ไม่ใช่การวัดเนาะเป็นสถิติความดันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ หากใครที่ใช้เครื่องคิดเลขบ่อยๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถคิดเลขได้นะครับ เท่าที่หน้าจอเขาแสดงผลได้นะครับ คิดเยอะๆอาจจะไม่เหมาะเนาะประมาณนี้นะครับฟังก์ชันการใช้งานหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีตัวนี้ด้วย ออกซิเจนในเลือดพูดไปแล้วเนาะ ระยะสว่างหน้าจอนะครับ อันนี้สามารถตั้งได้นะครับถึง 30 วินาทีนะครับ หรือว่ากดตรง Always On ให้เขาติดนานขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้แอปไว้เชื่อมต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว Smartwatch ก็จะมีฟังก์ชันเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ๆหลักๆเลยนะครับเขาก็จะสามารถเปลี่ยนรูปตัวเองเป็นภาพหน้าจอได้นะครับกันนะครับ มีจอที่สวยขึ้นนะครับ สวยขึ้นจากรุ่นเดิม ไม่ได้สวยกว่า Hw67 ตัวปกตินะครับ ตัวพัดนะครับ แต่ว่าสวยขึ้นกว่า Hw17 อะไรพวกนั้นนะครับ หรือว่า Hw12 อะไรเงี้ย ถ้ารุ่นเก่ากว่าเนี่ย จอรุ่นเนี้ยสวยกว่าแน่นอนครับ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้าตัว Hw67 mini ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ คือฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเขาจะเหมือนกับรุ่นพี่ทั้งหมดเลยนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีเหมือนกันกับรุ่นพี่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่เขาแตกต่างก็คือไซส์เขาจะเล็กนะครับ ไซส์เล็กเนี่ยดียังไงนะครับ ไซส์เล็กก็คือน้ำหนักจะเบานะครับ เหมาะกับคนข้อมือเล็กนะครับ บางคนที่ซื้อนาฬิกาไปนะครับ ข้อมือเนี่ยเล็กมากนะครับ เล็กประมาณเล็กกว่า 15 เซนติเมตรเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้รุ่น 41 มิลลิเมตรแบบนี้นะครับ เขาก็จะใส่ไม่หลวมใส่พอดีนะครับ บางคนชอบจอใหญ่นะครับ จอใหญ่ข้อมือเล็กอาจจะต้องไปตัดสายใส่ เพราะว่าสายเนี่ยจะสั้นนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเขาเรียกว่าจะใหญ่แล้วก็หนักกว่านี้นะครับ ส่วนใครที่ข้อมือเล็กนะครับ น้อยกว่า 15 เซนติเมตรลงมาเนี่ย เหมาะกับ Hw67 mini ตัวนี้แน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับสนใจ Hw67 mini ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ จะเป็น LINE@ นะครับ หรือว่าแฟนเพจนะครับ แต่ว่าแฟนเพจเนี่ยจะตอบเร็วกว่านะครับ แอดมินเราจะอยู่ประจำแฟนเพจเยอะกว่านะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมแจ้งแอดมินด้วยนะครับ ขอของแถมเขาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง KinKaew9shop ของเราไว้หน่อยนะครับ แล้วเราจะมีวิดีโออัปเดตนาฬิกาใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็พวกข่าวสารไอทีต่างๆ ที่เราทำขึ้นมานะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เราหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ